ยินดีต้อนรับคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2568 ด้วยความเคารพอย่างสูงข้าพเจ้า นายอนุกูล บุญจันทร์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดงมะไฟ สามัคคีราษฎร์อุทิศ ขอนำเสนอผลงานเพื่อประกอบการพิจารณาดังต่อไปนี้ครับ ตลอดชีวิตการทำงานกว่า 35 ปีข้าพเจ้า มีความเชื่อมั่นอย่างลึกซึ้งว่าข้าราชการคือผู้จุดประกายความดีในสังคม และภาวะผู้นำทางคุณธรรมคือพลังที่ขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นได้จริง ข้าพเจ้ายึดมั่นในหลักคุณธรรมความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบใช้ความจริงใจ และความเสียสละเป็นเครื่องมือในการนำพาทีมงานและชุมชนด้วยหลักการที่ยึดถือมาตลอดชีวิตราชการครองคนด้วยธรรมครองใจด้วยความจริงใจ เพราะข้าพเจ้าเชื่อว่าผู้นำที่แท้จริงไม่ใช่ผู้สั่งการ แต่คือผู้จุดไฟให้ผู้อื่นกล้าที่จะทำความดี ผลงานที่ข้าพเจ้าภาคภูมิใจที่สุด คือชนะเลิศรางวัลพระพฤหัสบดี ประจำปีพุทธศักราช 2568 ระดับประเทศ กลุ่มครูและคณาจารย์ด้านสวัสดิการและสวัสดิภาพ การพัฒนาคุณภาพชีวิตครูและนักเรียนผ่านระบบสวัสดิการนวัตกรรมและเครือข่ายความร่วมมือ เพื่อความมั่นคงและยั่งยืนทางการศึกษา และการพัฒนานวัตกรรม LNMTS โมเดลแนวทางการบริหารจัดการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุข ซึ่งไม่เพียงสร้างโรงเรียนที่ปลอดภัย แต่ยังทำให้โรงเรียนของเราเป็นแหล่งเรียนรู้คุณธรรมแห่งชุมชน เป็นที่ที่ทุกคนร่วมมือกันสร้างสังคมแห่งความดีอย่างยั่งยืน ข้าพเจ้าเชื่อว่าการปลูกฝังคุณธรรมต้องเริ่มจากการลงมือปฏิบัติจริง จึงจัดกิจกรรมมากมายให้เด็กๆ ได้เรียนรู้จากการทำด้วยหัวใจไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมลูกเสือ 5 ขั้นตอนโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขกิจกรรมจิตอาสา และกิจกรรมพัฒนาดงมะไฟเพื่อปลูกฝังความรับผิดชอบวินัย และความเสียสละให้เด็กนักเรียนเรียนเติบโต ขึ้นเป็นคนดีของสังคม เพราะผลลัพธ์ของภาวะผู้นำที่แท้จริงไม่ใช่รางวัล แต่คือการได้เห็นคนรอบข้างเติบโตด้วยความดี ในทุกภารกิจที่ได้รับมอบหมายข้าพเจ้าเลือกที่จะลงมือทำก่อนเสมอไม่ว่าจะเป็นการเยี่ยมบ้านนักเรียนการดูแลนักเรียนกลุ่มเสี่ยง หรือการประสานความร่วมมือกับชุมชน และหน่วยงานต่างๆ เพราะข้าพเจ้าเชื่อว่าความเสียสละเล็กๆ ที่มอบให้ในวันนี้ จะกลายเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า ข้าพเจ้ายังให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาส่งเสริมให้ทุกคนเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ และเป็นผู้นำแห่งคุณธรรมในบทบาทของตนเอง เพราะความสำเร็จที่เกิดขึ้นในโรงเรียนไม่ใช่ของข้าพเจ้าเพียงคนเดียว แต่คือผลงานของทุกคนทำงานเป็นทีมคนดีที่เดินบนเส้นทางเดียวกันเส้นทางแห่งความดีความซื่อสัตย์และความเสียสละด้วยความมุ่งมั่นและศรัทธาในอุดมการณ์แห่งความดีข้าพเจ้าได้รับการยอมรับในฐานะข้าราชการผู้เป็นแบบอย่างแห่งความจงรักภักดี และความเสียสละเพื่อการศึกษา รางวัลและเกียรติคุณที่ได้รับไม่ใช่เครื่องยืนยันเพื่อตนเองแต่เป็นพลังศรัทธาที่หล่อเลี้ยงหัวใจให้ข้าพเจ้ายิ่งมุ่งมั่นเพื่อเด็กนักเรียนเพื่อชุมชน และเพื่อชาติในฐานะข้าราชการพลเรือนข้าพเจ้าสัญญาว่าจะยังคงยึดมั่นในหลักคุณธรรมนำด้วยหัวใจของผู้ให้และเสียสละเพื่อส่วนรวม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เพราะข้าพเจ้าเชื่อว่าภาวะผู้นำทางคุณธรรมคือแสงส่องนำทางของแผ่นดินและความดีเล็กๆ ที่ข้าพเจ้าทำในวันนี้ จะกลายเป็นพลังยิ่งใหญ่ในการสร้างอนาคตของชาติ ข้าราชการพลเรือนดีเด่นผู้สร้างคุณค่าด้วยความดีนายอนุกูล บุญจันทร์โรงเรียนบ้านดงมะไฟสามัคคีราษฎร์อุทิศ